ขณะที่อำเภอหาดใหญ่นะคะ ประชาชนก็เดินทางมาจำนวนมากค่ะ ที่เข้าร่วมโครงการลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าโครงการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะที่ประชาชนจำนวนมากค่ะ ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ หรือโครงการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย ยังคงเดินทางไปถอนเงินและตรวจสอบสิทธิ์เพิ่มตามธนาคารที่เปิดให้ลงทะเบียน เช่นที่ธนาคารออมสินสาขาถนนศรีภูวนาถเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ มีประชาชนไปรอตั้งแต่ก่อนเปิดทำการค่ะ และทางธนาคารก็ได้มีการตั้งเต็นท์ไว้ด้านหน้า เพื่อให้บริการเฉพาะประชาชนที่เข้าร่วมโครงการนี้ ซึ่งปัญหาที่พบในขณะนี้คือ เรื่องของหลักฐานและเอกสารของผู้ลงทะเบียน ที่บางรายยังไม่เรียบร้อย เช่นยังไม่ได้เปิดบัญชี หรือว่าเรื่องของชื่อนามสกุลที่ไม่ชัดเจนค่ะ ส่วนกลุ่มที่มีเอกสารถูกต้องทุกอย่าง ก็จะทยอยนำสมุดมาเช็คยอดเงิน แล้วก็ถอนเงินด้วยความดีใจค่ะ